สวัสดีครับ แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าปัญหาความยากจนหนี้สินทั้งในและนอกระบบ จะเกิดขึ้นกับชาวบ้านในตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมตลอดกาลนั่นคืออุทยานแห่งชาติภูกระดึง แต่การทบทวนสาเหตุและร่วมกันหาทางออก ช่วยกอบกู้วิกฤตชีวิตให้กับชาวบ้าน จนพัฒนากลายเป็นสถาบันการเงินชุมชนครับ
ไม่ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเพิ่มขึ้นหรือลดลง หรือจะมีกระเช้าไฟฟ้าหรือไม่มีกระเช้าไฟฟ้า ชาวบ้านในตำบลศรีฐานก็ยังคงต่อสู้กับปัญหาภัยธรรมชาติและราคาผลผลิต แต่วันนี้การแก้ปัญหาด้วยตัวเองเริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากทุกคนมองเห็นทางออกด้วยการสร้างลานรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร และติดต่อซื้อขายกับโรงงานโดยตรง โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้วิธีการนี้เริ่มส่งสัญญาณที่ดี มาจากสถาบันการเงินชุมชนตำบลศรีฐาน ที่มีทุนมากพอจะนำมาใช้บริหารจัดการได้ ย้อนหลังกลับไปอย่างน้อยสองทศวรรษ จะพบว่าชาวบ้านในตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง หลายร้อยหลังคาเรือน ซึ่งมีอาชีพหลักคือทำนา ทำไร่อ้อย และมันสำปะหลัง และมีฐานะยากจน มีหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบ จนนำมาสู่การแก้ปัญหาด้วยการรวมกลุ่มและบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้าน จนยกระดับเป็นสถาบันการเงินชุมชนตำบลศรีฐาน ที่พวกเขาเรียกว่าธนาคารชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านที่ยากจนและมีหนี้สินได้เข้าถึงทุนเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินและใช้ในการพัฒนาอาชีพ และนำมาใช้แก้ปัญหาผลผลิตถูกกดราคา และราคาผลผลิตตกต่ำอย่างได้ผลด้วยเช่นกัน
รวบเรารวบรวมกันแปดหมู่บ้านแปดชุมชน คือกองทุนหมู่บ้านแปดกองทุนนะครับ มารวบรวมกัน มารวมตัวกันให้ยกระดับขึ้นให้เป็นสถาบันการเงินชุมชนตำบลศรีฐาน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เรื่องเงินก็หนี้มันมันหนี้นอกระบบนะครับ แล้วก็พี่น้อง ชาวบ้านเขาค่อนข้างจะยากจนนะครับไม่มีสิทธิหรือว่าไม่มีอะไรที่จะเข้าหาแหล่งทุนหรือว่าสถาบันการเงินที่ใหญ่ๆไว้ได้ก็เลยมาจัดตั้งเป็นสถาบันการเงินชุมชนตำบลศรีฐานขึ้นมาแล้วก็เอา ระเบียบของกองทุนหมู่บ้านนั้นมา มารวบรวมมามา มาเพิ่มเติมมา ตัดต่อเพิ่มเติมกันให้มาดัดแปลงให้เป็นระเบียบของ สถาบันการเงินชุมชนตำบลศรีฐานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ดอกรัก ที่ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็ กลุ่มผู้พิการ คนพิการก็ให้คือกันครับให้กู้ยืมได้ แล้วก็มา จัดตั้ง ธนาคารขยะขึ้น อีก ชุดหนึ่งโดยที่ให้เงินทุนไป ลงทุน รับซื้อขยะ จากสมาชิกในตำบลนี้ ให้สมาชิกคัดแยกขยะออกนะครับเป็นขยะรีไซเคิลแล้วก็มันจะเป็นอีกจุดนึงก็คือให้กลุ่ม ร้านค้าชุมชนนะครับ กู้ยืมไป ทำธุรกิจในเรื่อง การซื้อการขายของร้านค้าชุมชนต่างหากนะครับแต่ทีนี้ทั้งธกสก็เห็นความสำคัญว่าเออเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ธกสก็เลยเสนอให้เป็นเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ เป็นแรงเงิน เป็นแรงทุนจากทางธกสคือเป็น ที่ปรึกษาใหญ่ ให้เงินทุนมา ให้มาบริการกับสมาชิกได้กู้ยืมนะครับ
เงินตอนนี้เราลงทุนในเรื่องของอ้อยทั้งหมดมันเก็บแสนห้าใช่ไหม แสนแปดที่เอาไปหารสองมันไม่ใช่เพราะว่าเงินลงทุนเรามันมากกว่าถูกไหมล่ะ
สามแสนห้านี่ก็ต้องมาทำเป็นดอกเบี้ยจ่ายเรา
กี่เปอร์เซ็นต์ในร้อยเปอร์เซ็นต์ของกำไรมันต้องเป็นอย่างนั้น
สัดส่วนจากตรงนี้เราก็ต้องมาคุยกันนะนะว่าอาจจะต้องไปตกลงในเงื่อนไขสัญญากันใหม่นะ
การเรียนรู้ระบบบัญชีจนถึงการตรวจสอบฐานะทางการเงินของสถาบันการเงินชุมชนที่เคยเป็นเรื่องใหม่กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นครับสำหรับชาวบ้านศรีฐานเมื่อเกิดการเรียนรู้และมีพี่เลี้ยงคอยแนะนำทำให้ทุกคนกล้าที่จะออกความเห็นเมื่อพบความผิดปกตินี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในการประชุมครับ
เงินเข้ามือของเราตอนนี้เราได้กำไรเดือนต่อเดือนเนี่ยนะรอบต่อรอบเราได้กำไรตัวที่หนึ่ง
แล้วกรณีที่ผมว่าเงินเงินรายการรายได้ที่ที่ถูกแยกไป ในกำไรอ้อยแต่ละงวดนะครับ
ค่าชีพค่าอะไรผมไม่ไม่เกี่ยวด้วยนะ
ไม่เกี่ยว
ครับผม
ทุกครั้ง
ทุกครั้ง ขณะนี้อ้อยมันจะหมดแล้วนะครับมันน้อยลง มันน้อยลง
เดิมพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนี้เรื่องสินอะนะเรื่อง หนี้นอกระบบเรื่องปัญหาเรื่อง เอ่อของการ ทำมาหากินพวกนี้เรื่องของการประกอบอาชีพพวกนี้ก็เลย ทางธนาคารเองก็ ก็เห็นอยากจะช่วยเหลือคราวนี้อีกตัวหนึ่งที่เรา อยากให้เกิดขึ้นก็เรื่องของ เอ่อเงินออม การเพิ่มทุนในชุมชนโดยชุมชนอะเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมีทุนข้างนอกเข้ามาหมดต่อไปเราจะทำให้ทุนข้างในให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นดันทุนข้างนอกออกอันนั้นคือเป้าหมายของเราอยากให้เป็นอย่างนั้น โดยใช้กระบวนการเรื่องของเงินออมพวกนี้พวกเงินออมเงินฝาก ซึ่งก็เยอะอยู่นะก็ประมาณล้านกว่าบาทส่วนจุดที่เป็นจุดเด่นเขาก็มีเยอะแยะความซื่อสัตย์เรื่องของความภักดีอะไรต่างๆพวกนี้เขาเขามีนะความสัมพันธ์ใช่ เวลาอย่างยกตัวอย่างเช่นเดิมเราบริหารกองทุนหมู่บ้านผมก็มีส่วนในบริหารกองทุนเขาประกาศหอกระจายข่าวแค่วันสองวันเขาก็มาชำระกันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ดูแลกันตรงนั้นคือเรื่องสต็อกเนี่ยการการสต็อกเนี่ยก็คือใน ความคิดของผมอะนะในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาก็เรื่องเรื่องสต็อกไม่อยากให้เกิดอย่างซื้ออ้อยเนี่ยนะซื้อมาอย่างปริมาณ ที่รับซื้อกับที่จะต้องส่งส่งให้เครือข่ายแล้วรับต่อไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของน้ำหนักใช่ไหมก็คือให้ส่งเร็วที่สุดใช่ส่งเร็วที่สุดผมเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจนะความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็ผมก็ดีใจแล้วผมก็ที่มาดูแลน่ะนะก็เห็น ชาวบ้านให้ความร่วมมือดี
การรวมกลุ่มของชาวบ้านตำบลศรีฐานเกิดขึ้นมานานครับทั้งกลุ่มธรรมชาติแล้วก็กลุ่มจัดตั้งแต่ที่ยั่งยืนอยู่ได้ยาวนานหนึ่งในนั้นคือกลุ่มถักทอไหมพรมครับปัจจัยที่ทำให้กลุ่มนี้อยู่มานานกว่าสิบปีและมีเงินออมของกลุ่มไว้เป็นทุนนับแสนบาทคืออะไรเราไปที่บ้านนาแปนใต้กันครับ
เพราะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงปีละ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน และทำรายได้ให้ชาวภูกระดึงปีละ สิบสอง ถึง ยี่สิบ ล้านบาท ทำให้ชาวบ้านในตำบลศรีฐานที่อาศัยรอบภูกระดึงต้องรวมกลุ่มกันสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่นักท่องเที่ยวจำเป็นต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นหมวกไหมพรมและผ้าพันคอขนแกะจนกลายเป็นอาชีพเสริมที่ทำรายได้มานานนับสิบปีสมาชิกในกลุ่มถักทอไหมพรมอาศัยการออมเงินเป็นทุนและฝากเงินไว้กับสถาบันการเงินชุมชนเพื่อรับสิทธิประโยชน์ทั้งดอกเบี้ยเงินฝากที่มากกว่าการไปฝากธนาคารและยังรับสิทธิกู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำมาลงทุนซื้อวัตถุดิบและพัฒนารูปแบบสินค้า เช่นเดียวกับกลุ่มเจรไนพลอยที่เริ่มต้นอาชีพด้วยการขอกู้เงินสถาบันการเงินชุมชนตำบลศรีฐานมาลงทุนซื้ออุปกรณ์หลายอย่างจนสามารถสร้างรายได้และทยอยส่งเงินกู้คืนสถาบันอย่างต่อเนื่อง
หนี้นอกระบบลดลงความยากจนก็ผ่อนคลายการเข้าถึงทุนโดยไม่ต้องอาศัยหลักทรัพย์ค้ำประกันช่วยให้ชาวบ้านศรีฐานไม่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวครับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาอื่นๆในชุมชนแต่สิ่งที่คนศรีฐานอธิบายตรงกันก็คือความซื่อสัตย์เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้พวกเขาผ่านพ้นวิกฤตมาจนถึงวันนี้ได้สวัสดีครับ